So whatever you play, pay with Razer Gold.
ขอแบบสวยๆเอ้ยอ้าวน่า สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoi และใช่ครับมีปืนใหม่มาอีกแล้วปืนอัปเกรดที่อยู่ในกล่องอีวานเจลินผมก็ยังไม่ได้นะแต่ก็มีปืนพกนี้มาแล้วนะครับปืน Skorpion ที่ผมก็เคยได้ spoil ไว้เนาะ ก็เป็นปืน Skorpion ที่เฉยๆนะยังไม่ได้มีอะไรหวือหวามากสักเท่าไหร่แต่ก็ดูดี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 ก็อาจจะมาสุ่มกันสักหน่อยนะครับแต่เพื่อนก็คงเห็นว่า UC ของผมนั้นน้อยมากเลยใช่ไหมล่ะเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการเติม UC กันสักหน่อยและตอนนี้เองนะครับทาง Razer เองก็มีกิจกรรมให้เพื่อนๆไปร่วมสนุกกันนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเติมด้วย Razer Gold Pin หรือ True Wallet ผ่าน Midasbuy นะครับในราคา 300 และ 500 บาท เพื่อนๆก็จะได้รับทางด้านของ UC แบบฟรีๆไปเลยนะครับ 60 UC จำนวน 2 ชุดสำหรับ 300 บาท และ 5 ชุดสำหรับ 500 บาทนะครับบอกเลยว่าโคตรคุ้มอย่างเช่นถ้าเกิดผมเติม 500 นะตอนนี้นะครับผมก็จะได้ UC เพิ่มอีก 300 UC แบบฟรีๆนะครับโอ้โหเหลือจะเชื่อคุ้มขนาดนี้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้ UC มาแบบคุ้มๆกันเลยทีเดียวนะครับกิจกรรมนี้มีตั้งแต่วันที่ 20 นี้จนถึงวันที่ 31 หรือปลายเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะครับบอกเลยว่าคุ้มจริงๆและนอกจากนี้นะครับก็จะมีรางวัลสำหรับ Top Spender อีกด้วยนะครับโดยจะมีจำนวนทั้งหมด 10 รางวัลด้วยกันนะครับบอกเลยว่า UC ฟรีๆอย่างเดียวไม่พอนะครับยังแจกเพิ่มอีกนะพร้อมกับ PUBG Mobile Set อีกนะครับและถ้าเกิดเพื่อนสนใจจริงๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถขอรับซื้อโค้ดได้ที่ Richman Shop เลยนะครับบอกเลยว่านอกเหนือจากราคาถูกกว่าปกติแล้วนะครับก็ยังบริการไวอีกด้วยนะครับซึ่งคุ้มแบบคุ้มขนาดนี้แล้วจะพลาดได้ยังไงล่ะอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับโอเคโอเคโอเคเราจะประเดิมกันขำๆนะเพราะมันเป็นแค่ปืนพกผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่ถ้าเกิดมันได้เลยมันก็ดีมันก็ดีถ้าออกเลย อ๋อนี่ผมไอ้นี่อยู่ดีว่ะโอ้โหนึกก็เลยไม่ได้ลุ้นเลยอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย ตุ้ม ขอแบบสวยๆเอ้ยอ้าวน่า โอเคถ้าได้คือจบตอนแรกผมก็นึกว่าถ้าเกิดมันไม่ออกแปลว่าผมก็ต้องเติมเพิ่มใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันออกอย่างนี้ก็โอเค ไม่ติดทำดีมากสบายใจละ ที่เหลือก็ไปสุ่มเล่นละลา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  โอ้ใช่โอ้ใช่เร็วนี้นะครับก็จะมีการโหวตสำหรับ PDP นะครับก็อย่าลืมไปโหวตสำหรับคนไทยกันด้วยนะครับให้คนไทยได้ติดหิ้งอีกเนาะและส่วนทางด้านของการดีไซน์ PDP สำหรับตัวปืนนะครับเดี๋ยวก็จะมีมาเพิ่มนะครับซึ่งผมอยากให้เพื่อนๆช่วยแบบว่าคอมเมนต์กันหน่อยครับว่าอยากให้ผม ทำสไตล์ประมาณไหนแบบออกแนวเพลิง ออกแนวแบบน้ำแข็งออกแนวแบบ อิเล็กทรอนิกส์ดิจิตอลกาแล็กซี่อะไรก็ว่าไปครับ ลองคอมเมนต์มาดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไอเดียพวกนั้นไปประยุกต์ใช้ แล้วก็ทำออกมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วผมก็จะเอาตัวอย่างพวกนั้นนะฮะเอาไปลงสมัครนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะได้ดีขนาดไหน แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดโดยรวมก็ประมาณนั้นละกันนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเย้